สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงทำสีร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับ พามาดูตู้ใส่กับข้าวครับ นี่ครับ ตู้ใส่กับข้าว ทรงสมัยใหม่หรือว่าทรงโบราณดีครับเพื่อนๆ เรียกไม่ถูกครับนี่ครับ ก็คงเป็นรูปแบบสมัยเก่าครับ เพราะว่าเขาไปเอารูปแบบมาจากตู้เก่าครับ แล้วก็มาทำลอกเลียนแบบอีกทีครับ แต่เมื่อก่อนสมัยเก่าครับ ช่างเขาก็ไม่มีเครื่องมือแบบนี้เนาะ เขาก็จะเป็นเฉพาะไม่มีคิ้วครับ เป็นตู้แบบธรรมดาธรรมดาครับ อันนี้ก็เลยมาลอกเลียนแบบครับ โดยช่างเมฆครับ เนี่ยครับทำตู้ใส่กับข้าวครับ ด้านบนเป็นสองบานเปิดครับ ใส่บานมุ้งลวดนะครับ เดี๋ยวทาสีเสร็จก็ใส่มุ้งลวดครับ ตรงกลางก็จะมีลิ้นชักสองตัวครับ แล้วก็มีที่วางจานด้านล่างครับ ขนาดนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ความลึก ห้าสิบห้า ครับ ช่วงบนนี้ก็ลึก สี่สิบ ครับ ความกว้างด้านหน้าก็ แปดสิบ ครับ ความสูงก็เมตรหกสิบครับเพื่อนๆ เนี่ยครับสวยงามครับ ตู้กับข้าวนะครับ มีชั้นสองชั้นด้านบนเนี่ยครับ เป็นบานปิดเปิด มีสองลิ้นชัก สองบานเปิดด้านล่างครับ สวยงามมากครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ